คือเรื่องราวชีวิตในวิทยาลัยลูกผู้ชาย ซึ่งทางราชการนำโดยกรมการปกครองนั้นได้จัดตั้งวิทยาลัยลูกผู้ชายเพื่อฝึก ผู้ที่หลงผิดเหล่านี้ให้กลับคืนเป็นคนดีของสังคม โดยการสร้างระเบียบวินัย สร้างอาชีพ สร้างโอกาสเพื่อที่จะให้เขากลับคืนไปสู่สังคม สร้างสังคมที่สงบสุข เป้าหมายของกรมการปกครองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้จะจัดตั้งขึ้นอีก สามสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ และก็จะขยายให้ครบทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ก็คือวิทยาลัยลูกผู้ชาย ติดตามรายการโดป้าทีวี ทีวีนักปกครองได้ทางเว็บไซต์ โดป้าทีวี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเรากลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจของนักปกครองทั่วประเทศไทย วันนี้ผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผมเป็นลูกชายคนโต มีพี่น้องอยู่สามคน และผมเป็นเพียงลูกชายคนเดียวในบ้าน ผมรู้สึกว่าชีวิตในครอบครัวของผมไม่ค่อยมีคนเข้าใจผมสักเท่าไหร่ ผมพูดอะไรออกไปเหมือนมันเป็นอากาศที่ไม่มีใครอยากจะฟัง ทำอะไรก็ไม่เคยถูก ผิดอยู่อย่างเดียว และด้วยความที่ผมเป็นวัยรุ่น ผมก็เลยใช้ชีวิตแบบเสเพไปวันๆไม่สนใจใครไม่สนใจอะไรรอบข้าง กินเหล้า เที่ยวสนุก เสพยา จนมีอยู่วันหนึ่ง ปลัดอำเภอก็ได้มีโครงการนำผู้ติดยาเสพติด มาบำบัดฟื้นฟู ซึ่งผมก็เป็นผู้ที่มีรายชื่อ ที่จะต้องได้รับการบำบัด ผมจึงถูกส่งมาที่นี่ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ค่าย ศรีสุริยวงศ์ วิทยาลัยลูกผู้ชาย ที่นี่เปรียบเหมือนบ้านหลังใหม่ของผม ครูฝึกของค่ายนี้ ได้สอนให้ผมรู้จักระเบียบวินัย การใช้ชีวิตร่วมกับคนหมู่มาก การออกกำลังกาย และเป้าหมายของชีวิต และเป้าหมายของชีวิตของผมคือ เมื่อผมออกไปจากที่นี่ ผมจะตั้งใจเรียนให้จบ หางานที่มั่นคงทำ และอยากจะบวชให้แม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมต้องเลิกยาเสพติดให้ได้ เพื่อแม่ผม เพื่อคนที่ผมรัก และครูฝึกที่ท่านได้เสียเวลาส่วนตัว เพื่อที่จะมาอบรมให้ผมเป็นคนดี ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนเพื่อนๆ ผมจะมาเล่าเรื่อง ระบายความรู้สึก จริงๆให้เพื่อนๆฟัง สมัยก่อนผมเด็กๆเป็นวัยรุ่น ผมเรียนโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ใครจะเก๊ยังไงผมไม่เคยรู้ แต่ผมสุดๆครับ ผมเรียนไม่จบแต่ผมไปสมัครเรียนที่เทคโนโลยีกรุงธน ผมประกาศตัวผม เป็นลูกพระเจ้าตากครับ ผมได้ ไปทุกโรงเรียน ฝั่งธน จนพ่อแม่ผม ให้ผมลาออกจากโรงเรียน ร้องไห้ หลังผมสุดๆครับ และผมก็ได้ย้ายมาอยู่ราชบุรี ผมก็เลยได้มารู้จักยาเสพติดทุกชนิด แต่ผมไม่เคยลองครับผมลองกัญชากับยาบ้าอย่างเดียวครับ ผมได้ติดคุกมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หน พ่อแม่ผมร้องไห้ร้องห่มขึ้นโรงพักกันไม่จ้าละวันเลยครับ แบบสุดๆอะครับผมก็ถ้าผมเล่าจริงๆมันเยอะมันยาวครับ แต่พอผมสุดท้ายแล้วผมได้มาเข้ามาอยู่ที่นี่ ผมก็ได้รู้จัก ครูป๋อง และเพื่อนๆและพวกพี่ๆครูครูทหารทุกคน ทำให้ผมมีระเบียบวินัย และเป็นคนขยันมีความคล่องแคล่วว่องไว ที่จะอยู่ที่บ้านอีกครับ ครูป๋องนี่สอนให้ผมรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องของผม มีความสำคัญกับตัวผมมาก อนาคตของผมนะครับ ผมอยากเป็นคนดีของสังคม ในเรื่องการงานทุกๆด้าน อยากมีสุขภาพแข็งแรงแจ่มใส มีชื่อเสียงในด้านที่ดี ปราศจากสิ่งเสพติด อยากให้สังคม บ้านผมไม่มียาเสพติด อีกตลอดไป
เมื่อรถตู้วิ่งเข้ามาที่วิทยาลัยแห่งนี้ผมมีความรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที เพราะว่าความรู้สึก ที่เราเข้ามาที่แห่งนี้ต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ก็คิดอีกแง่นึงว่า เราตั้งใจจะเลิกยาเสพติดจริงๆเราต้องอดทนเมื่อผมเข้ามาอยู่ที่นี่ได้สักสองสามวันผมจึงรู้ว่ามันไม่น่ากลัวเลย มาอยู่ที่นี่ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่าง อย่างวันแรกที่ผมได้มาเหยียบที่นี่ ก็คือการฝึกระเบียบแถว และการสอนมีความสามัคคีกัน บางครั้งผมโดนลงโทษบ้างผมก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว เวลาผ่านไประยะผมก็เริ่มที่เข้าทาง บางคนก็ทนได้บ้างบางคนก็อ่อนล้าเพราะใจของเขายังไม่มุ่งมั่นส่วนตัวของผมเองที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมไม่เคยคิดจะหนีเลย ผมตั้งใจแน่ว่าผมจะเลิกยาเสพติดให้ได้และเป็นคนดีให้ได้ ยิ่งการทำกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูหรือเรียกว่า แซส โมเดล ผมได้ความรู้จากวิทยากรที่มาอบรมทำให้ผมได้รู้หลายๆอย่างเพราะในกิจกรรมสอนให้ผมได้แสดงออก ถึงการพูดการทำกลุ่ม และแสดงที่เห็นในเรื่องต่างๆเพื่อจะได้มาปรับปรุงพฤติกรรมของตนเอง และนี่ก็คืออีกด้านหนึ่งในการเรียนรู้และทำให้ผมมีความมั่นใจในการเลิกยาเสพติดอย่างแน่นอน จากที่เราได้เรียนรู้ถึงโทษของมันและรู้จักปฏิเสธในเวลาที่เราเห็นมันผมขอขอบคุณ ครูทุกๆท่านและเพื่อนๆทุกท่าน ที่ให้กำลังใจผม ผมจะไม่ทำให้ครู และเพื่อนผิดหวังอย่างแน่นอนครับสวัสดี